การเมืองของประเทศอังกฤษเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ แล้วจับตาดูให้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศของว่าที่นายกคนใหม่ รวมไปถึงว่าที่รัฐบาลชุดใหม่ของอังกฤษด้วย คือเมื่อวานนี้ครับ 4 กรกฎาคม 67 เนี่ย อังกฤษเขามีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปรากฏว่าเป็นไปตามผลโพลของหลายสำนักก่อนหน้านี้เลยนะครับ นั่นก็คือทางพรรคแรงงานมีชัยชนะแบบท่วมท้น เป็นชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ของจริงฮะ คือสสอังกฤษเนี่ยเขามีอยู่ 650 คน ปรากฏว่าพรรคแรงงานซึ่งเดิมทีเป็นฝ่ายค้านอยู่ ได้คะแนนไปนะครับ จากผลสำรวจหน้าคูหา Exit Poll เนี่ยอยู่ที่ 211 เสียงเลยนะครับ นั่นก็แสดงว่าเกินครึ่งหนึ่งแบบสบายๆฮะ เพราะว่าจาก 650 ครึ่งหนึ่งก็คือ 326 พรรคแรงงานได้เสียงเนี่ยปาเข้าไป 411 นะครับ แล้วก็จะเป็นการส่งผลให้ท่านนี้ครับ เขามีชื่อว่าเคียร์ สตาร์เมอร์ จะเป็นว่าที่นายกคนใหม่ของอังกฤษนะครับ แทนคนเดิมก็คือริชชี่ สุนักครับ แล้วปรากฏว่าพรรคของรัฐบาล นั่นก็คือพรรคคอนเซอร์เวทีฟพรรคอนุรักษ์นิยมนั้น ได้คะแนนเนี่ยล่วงหายไปเยอะเลยครับ แล้วก็ทิ้งห่างอย่างมาก จากทางด้านของพรรคแรงงาน พรรคอนุรักษ์นิยมจะได้คะแนนเพียงแค่ประมาณ 131 ที่นั่งเท่านั้นฮะ คุณผู้ชมดูครับ เรียกได้ว่าพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย แล้วที่สำคัญคือเป็นการเปลี่ยนขั้วอย่างชัดเจนฮะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับผลการเลือกตั้งของอังกฤษในครั้งนี้ คือด้านหนึ่งเนี่ยพรรครัฐบาลที่เป็นมาอย่างยาวนานถึง 14 ปีในนามของพรรคอนุรักษ์นิยม เอาล่ะก็เปลี่ยนตัวนายกมาก็หลายคน 4-5 คนได้ ประชาชนเองก็เริ่มรู้สึกเอื่อมระอาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นก็มีปัญหาเหมือนกันในการบริหารประเทศ หรือแม้กระทั่งเรื่องฉาวๆก็มี อย่างในยุคของบอริสจอนสันที่มีการจัดปาร์ตี้ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งณขณะนั้นยังมีการล็อกดาวน์กันอยู่เลย ก็โดนโจมตีอย่างหนัก แล้วก็สั่นสะเทือนถึงความมั่นคงของเก้าอี้บอริสจอนสันด้วย หรือแม้กระทั่งยุคของริชชี่สุนักเองปรากฏว่าเศรษฐกิจของอังกฤษก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แม้ล่าสุดนี้เงินเฟ้อจะมีแนวโน้มลดลงมาอยู่ในกรอบก็ตามแต่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ เราเริ่มเห็นสัญญาณว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับการเมืองอังกฤษ ตั้งแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วนะครับ ที่ทางพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยพ่ายแพ้มาเรื่อยๆครับ จากนั้นริชชี่สุนักเขาพยายามแก้เกมนะครับ ความจริงวาระของเขายังเหลืออีกประมาณ 5 เดือน กว่าจะไปสิ้นสุดวาระเนี่ยคือสิ้นปีนี้นะครับแต่ริชชี่ซูนักเนี่ยแก้เกมเห็นสัญญาณทางเศรษฐกิจเหมือนจะเริ่มดีขึ้นจึงตัดสินใจรีบยุบสภาก่อนเลยครับแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 4 กรกฎาคม 67 แต่ผลการเลือกตั้งกลับไม่เป็นไปตามที่ริชชี่ซูนักคาดการเอาไว้เพราะว่าพรรคอนุรักษ์นิยมของเขาพ่ายแพ้อย่างราบคาบครับแล้วล่าสุดนี้ริชชี่ซูนักก็มีการออกมาแถลงยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องจับตาดูต่อด้วยนะครับเพราะมีหลายฝ่ายคาดการต่อไปว่าริชชี่ซูนักนั้นอาจจะแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งที่ออกมาด้วยการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับ ทีนี้คนใหม่ที่จะมาครับนั่นก็คือหัวหน้าพรรคแรงงานเคียร์ สตาร์เมอร์แนวโน้มน่าสนใจฮะวันนี้ผมได้พูดคุยกับทางอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรไปนะครับ คือแนวโน้มของพรรคแรงงานเนี่ยเดิมทีบางคนก็จะมองว่าเป็นพรรคที่อยู่มาทางฝ่ายซ้ายหน่อยแต่ว่าล่าสุดนี้ครับเป็นพรรคแรงงานยุคใหม่ก็ว่าได้เข้ามาหาตรงกลางมากขึ้นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนโยบายในทางประนีประนอมหลายเรื่องมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสวัสดิการครับจากตอนแรกเนี่ยพรรคแรงงานค่อนข้างจะเอียงไปหาการให้สวัสดิการแบบสุดลิ่มทิ่มประตูไปเลยครับซึ่งจะต้องมีการใช้งบประมาณมากมายมหาศาลแต่ว่าล่าสุดนี้แนวโน้มในการให้สวัสดิการนั้นก็จะมีการดูงบประมาณประกอบไปด้วยครับ รวมไปถึงแนวทางเกี่ยวข้องกับด้านสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยแล้วก็ในด้านอื่นๆเพิ่มเติมตามมาที่เรียกได้ว่าสามารถครองใจชาวอังกฤษไปได้ก็เลยทำให้พรรคแรงงานของเคียร์ สตาร์เมอร์นั้นกวาดที่นั่งในสภาไปได้กว่า 410 ที่นั่งมากมายแล้วก็ท่วมท้นสูงสุดครั้งหนึ่งเป็นชัยชนะที่เรียกได้ว่าทิ้งขาดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอังกฤษเลยนะครับ แต่ทีนี้เองในมุมอาจารย์ปณิธานก็มองนะครับคือแม้จะมีการเปลี่ยนขั้วจากพรรคอนุรักษ์นิยมมาเป็นพรรคแรงงานแต่บทบาทด้านการต่างประเทศโดยเฉพาะจุดยืนในการให้การสนับสนุนอิสราเอลกับจุดยืนในการให้การสนับสนุนยูเครนนั้นของอังกฤษก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแบบมีนัยยะสำคัญแต่เดี๋ยวรอดูเรื่องของงบประมาณต่อไปนี่แหละครับว่างบประมาณในการสนับสนุนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนแล้วน่าสนใจคุณผู้ชมฮะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งการเลือกตั้งหลายประเทศได้ผู้นำคนเดิมแต่หลายประเทศก็ได้ผู้นำคนใหม่ที่อยู่ขั้วตรงข้ามที่ของเดิมเนี่ยเป็นฝ่ายค้านแต่ว่าล่าสุดก็มาเป็นรัฐบาลด้วยก็น่าจะได้เห็นนโยบายที่อาจจะผิดแผกแตกต่างไปจากเดิมอย่างชัดเจนเลยนะครับ